โอเคสวัสดีทุกคนครับผม วันนี้เราอยู่กับ เงียบเลยเฮีย <laughs> ใช่มาที่อ่ะโอเค ยังไม่ทันเจอคนเลย เปิดเซตให้เขาดูหน่อย เปิดเซตให้คนดูดูหน่อยเร็ว
อ่า
อันนี้นะเป็น Death Giver อันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะครับ เรียกว่าเคยเป็นแล้วกันนะ เคยเป็น Death Giver อันดับหนึ่งของเซิร์ฟมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็น PMG วันนี้ PMG จะมาเล่น Death Give ใน Corrupt ให้เราดูนะครับว่า Death Give เนี่ยเล่นยังไงนะใช่ไหมในฐานะ Death Giver อันดับหนึ่ง
รู้ว่าเราไม่ควรเล่น Dead Giver ในคอลับ
เฮ้ย โอ้โหอย่าพูดอย่างนั้นดิ น้องๆอยากดูมา เดี๋ยวผมก็จะไม่กวนเขานะตอนนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะเปลี่ยน skill อะไรเดี๋ยวผมอธิบายเองอีกทีนะครับผม
ปรากฏมอนแม่งไม่ได้กระโดดจริงแม่งแค่เดินเล่นเฉยๆไม่มีตัวอยู่นี่
ไม่มอนมันหายไปด้วยถูกแล้ว
เออ คือเขาเคลียร์รอบนี้อ่ะเคลียร์เล่นรอบนี้อ่ะ
แต่มึงไม่ต้องอธิบายก็ได้นะ มึงจะเม้มไปเลยก็ได้นะเดี๋ยวกูอธิบาย
โอ้ what the fuck
เอ้ยเคยชนะใช่ไหม
โอเค
เคยชนะแล้วรอบนึงใช่หรือเปล่า
เคยชนะแล้วรอบหนึ่งใช่ใช่
เคยชนะแล้วรอบนึงมา รอบนี้คงไม่แพ้นะ เล่นอาวุธถนัดด้วย ไปครับ ก็เจอเป็นคนไทยนะครับ ผมคนนี้เป็น
เสื้อมิดส กิป
K5 Cover นะครับ คนนี้ก็เป็นคนไทยนะอยู่กิวเซิร์ฟนะครับ
ดูดเลือดดีกว่า
เราจะเขาเอามาเป็นเสื้อมิดนะ
เขาตีไปแล้ว
เอาไว้ skip ดูดเลือดนะครับ วิ่งไปแล้วครับตอนนี้เอาแล้วโอ้โหเขาโดนมอนตี
โอ้โห ให้เขา reset ก่อนให้เขา reset ก่อน
เนี่ยแฟร์ด้วยนะ
เขาโดนเขาตีมอน
เรียกแฟร์ด้วยนะ เป็นไงดูดิทุกคนให้เขา reset ด้วยนะแบบเขาอยากให้ทุกคนดูแบบว่าเฮ้ยอะไรอะพี่เริ่มมาถึงเขาโดนมอนตีชนะอะไรเงี้ยไม่เอาถูกป่ะเนี่ยเขาอยากให้ดูแบบ fair fight ด้วยนะ แบบอยากให้ทุกคนเห็นนะครับว่าสู้ยังไง
น่าทำรอบบนถึงตัวนู้นนะเดี๋ยวเคลียร์หมาให้แล้วกัน
เฮ้ยทำไมคุณเป็นคนดีขนาดเนี้ย
มันเขาหลับอ่ะดิเออสุดท้ายก็สู้แบบเท่าเท่ากันอยู่แล้ว
เฮ้ยโอ้โหเอาว่ะโหใครจะดีขนาดนี้ทุกคน ดูเอาไว้นะไม่มีใครดีขนาดนี้แล้วนะ
เปล่าหรอกผมแค่อยากเคลียร์มอนด้วยเพราะว่าเขาจะได้ไม่
อ๋อ
มีมอนให้ดูดเลือด
โอเคเฮีย แล้วครับผมมาครับมิสเตอร์เกมครับช็อตนี้เป็นหัวเห่านะครับปามีดนะครับ
เออ เขาพยายามจะเล่นระยะไกลเขากดตีไปแล้ว
เวลาเจอเป็นทางฝั่งของธนูนะครับเขาจะต้องปามีดให้โดนนะทุกคนเพื่อที่จะชนะนะครับ
เขาเคลียร์มอนเขาเคลียร์มอนเขาเคลียร์ เขาดูกลัวจังเลยวะ เจะสัตว์จะช่วยเคลียร์มอน
ไอ้เขา ก็ต้องกลัวเปล่าเขาก็เห็นคุณเดินเข้ามานี่ก็คุณเก็บ stack ไงเขาต้องกลัวอยู่แล้ว
<laughs> ช่วยเคลียร์มอนเนี่ย เฮ้ยเขาอยากเคลียร์มอนก็ช่วยเคลียร์แล้วนี่ไง เขาใช้ไปกระโดดปะ ไม่ใช่ไปกระโดด
ไปแล้วครับผมมิสเตอร์เกมครับผม ช็อตนี้ครับปามีโดนหรือเปล่าโดนครับผมมาแล้วครับหนึ่งรอบ อันนี้ก็น่าจะสวยครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าโดนมีดอย่างเงี้ยเขาจะชนะครับใช่แล้วรองเท้าแล้วก็รองเท้าแล้วก็ปาดครับผมพอเก็บครบ3ก็จะปาด1ทีนะครับเพื่อเป็นการเร่ง damage ครับเดี๋ยวพอเก็บอีกรอบหนึ่งก็จะสามารถแล้วปามีดโดนด้วยครับผมโอ้โหสุดยอดครับมิสเตอร์เกมช็อตนี้ แบบอย่างนี้นี่คือธนูเล่นเหมือนไม่มี skill 2นะครับแถมยังมีเสื้อคลิปมิดโอ้โหแล้วยังมีเสื้อมิด skip ดูดเลือดอีกครับช็อตนี้ก็ชนะไปแล้วนะครับ ช็อตนี้ก็คือแค่โดดให้โดน1ทีนะ แล้วก็ปาด2ครับผมมิสเตอร์เกมโอ้โห เป็นไงตอนนี้นี่แบบคนดูแบบกรี๊ดกราร์ดกันใหญ่
เป็นการอะไรวะเขายังไม่ทำอะไรเลย
แบบกิดการกันใหญ่หูมึงปามีดโดนช็อตเขากระโดดกดรองเท้าไงหูปามีดโดนทุกรอบเป็นไงแล้วครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับใน fight แรกก็ขออธิบายนะครับคือเวลาตอนที่เราเจอตัวไคเนี่ยถ้าปามีดโดนก็ชนะแล้วนะครับเพราะว่าในการเจอตัวไคอ่ะตัวไคจะต้องหนีเราใช่ป่ะคือพอเขาหนีเราแล้วเขาโดนมีดเนี่ยมันทำให้การหนีของเขาอ่ะเสียตัว trade มันก็ชนะตัวไคอยู่แล้วถูกป่ะถ้าตัวไคหนีตัว trade ไม่ได้ประมาณนั้นนะครับก็แค่นี้เองนะครับส่วนเซอร์มิดก็เมื่อกี้เอาไว้ skip ดูดเลือดซึ่งเขาไม่กดดูดเลือดเพราะว่าไอเกมเนี่ยมีเซอร์มิดอยู่แล้วนะคือเขากดไปก็ทำอะไรไม่ได้นะครับหลักๆก็คือ fight เนี่ยมันอยู่แค่การปามีดแค่นั้นเองแต่วิธีการเล่นนะครับในตัวของเดกิฟเนี่ยคือแค่เราเก็บ stack ครบเนี่ยพอเราเก็บ stack ครบเสร็จปุ๊บอะเราก็กด E ไปเลยนะครับทีนึงหลังจากเราเก็บครบไปเรื่อยๆจนแบบเขาใกล้จะตายเนี่ยเราสามารถเก็บครบและ E 2ทีได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นรอบที่2นะครับก็เกิดมาก็เหมือนเดิมปกติแบบที่ผมเคยสอนเนาะก็เคลียร์มอนก่อนไม่ต้องรีบนะครับคนมาก็หนีได้ถ้าสมมุติว่าเป็นเดกิฟเนาะมีมอนพอให้จะให้เกี่ยวหนีได้อยู่นะครับก็เคลียร์ไปอาหารเนี่ยที่เขาเอาซุปมาคือเอาไว้รีเปลี่ยนตอนเลือดน้อยนะตอนหลุด combat เนี่ยมันสามารถสลับอาหารไปเปลี่ยนเป็นซุปเพื่อเด้งเลือดขึ้นมาสู้ด้วยเลือดแทนได้นะครับไม่ต้องสู้ด้วย damage นะแล้วก็เจอแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเหมือนจะเป็น light crossbow นะครับแล้วก็เป็นหัวแข็งเสื้อเมอร์นะครับซึ่งถือว่าเป็นเซตที่แปลกนะครับผมช็อตนี้เก็บมาก่อน3 stack นะครับวิ่งเปิดเพราะว่าเรามี3 stack นะครับได้เปรียบแล้วปาดทันหรือเปล่าปาดทันครับผมตอนนี้คือได้ปาดฟรีนะครับจากการเก็บ stack มาแล้วก็โดนกระหน่ำกระสุนไปกดเสื้อมิดหลบมานะครับผมโอเคครับผมเป็นการกดเสื้อมิดหลบ E นะเมื่อกี้ จากนั้นนะครับเก็บ stack จากมอนข้างๆครับผมเมื่อกี้คือเก็บกับเขาไม่ถึงก็เก็บจากมอนข้างๆนะครับแล้วเห่าไปหนึ่งทีเขากดเสื้อมือมาแล้วแต่ว่าถ้า light crossbow เสื้อมือสายนี้นะมันไม่ค่อยจะมีผลอะไรเท่าไหร่นะครับผมช็อตนี้ครับมิสเตอร์เกมไล่ฟันอยู่เรื่อยๆครับ Q ให้โดนครับ Q ให้โดนแล้วปาดโอ้แต่ว่าปาดโดนน้ำแข็งไปครับแต่ไม่เป็นไรเก็บใหม่ได้หรือเปล่าเพราะว่ายังเหลือปาดอยู่อีกหนึ่งทีแค่นี้ก็ชนะแล้วปามีดโดนก็ชนะแล้วโดนแปะ ulti มาครับผมแล้วปามีดครับหลบ ulti พร้อมกับปาให้โดนคนไปด้วยครับผมโอ้โหอย่างเท่จริงๆเมื่อกี้ปาโดนเฉยๆก็ชนะแล้วนะแต่คือมันกับปาให้โดนด้วยแล้วก็หลบ ulti ด้วยเอาเท่ไงแบบเอาโชว์หน่อยคุณว่าคุณโคตรเท่เลยปะตอนนี้คือแบบเมื่อกี้แบบปามีดแบบหลบ E ด้วยแถมแบบโดนศัตรูด้วย
ตั้งใจตั้งใจอะไร
อ่ะก็ตั้งใจไงก็โคตรเท่เลยปะ
แต่ว่า
แล้วครับผมก็เป็นรอบที่3แล้วนะครับมาดูว่าเดทกีมของมิสเตอร์เกมต้องบอกว่ามีดนี่คมจริงๆนะ อะไรไม่รู้แหละแต่ว่ามีดคมไว้ก่อนนะตอนนี้คือขอแค่ปามีดแม่นยังไงก็เก่งนะครับอาวุธนี้ แล้วครับผมเจอไปรอบที่3ครับเป็น normal bow นะครับซึ่งเป็นอาวุธที่ถือว่า meta อยู่นะครับผมในตอนนี้ครับมาครับมิสเตอร์เกมจะทำไงเก็บมาก่อน1 stack แล้วปามีดอัดเลยครับตอนนี้คือข้อดีคือได้เปรียบ1 stack นะครับแต่ว่าโดนยิงอย่างเงี้ยก็จะเจ็บหน่อยนะครับแล้วโดดไปโดนช็อตนี้จะเป็นปัญหาหรือเปล่าครับแล้ว E เลยนะครับผมคือกะจะ E ใครนะครับอันนี้คือเป็นการ E ใครนะก็คือไม่ต้องเก็บ stack เต็มนะครับ E เลยเพื่อเป็นการแบบได้ damage แล้วก็หนีออกมาด้วยหากเขายังตามเนี่ยเราก็ จะถือว่าเขาจะต้องเสียยาอย่างเช่นตอนนี้เขาเสียยาไปก่อนครับเพราะฉะนั้นจังหวะเนี้ยเนี่ยถ้า PMG เนี่ยหรือว่าเกมเนี่ยรีได้เนี่ยจะทำให้แบบเขาได้เปรียบตรงเรื่องยานะครับ อ่ะโอเคครับคือตอนนี้เราได้เปรียบเรื่องยานะเพราะว่าเรารีมาถูกป่ะเขากดยาไปแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้กดถ้าเราเลือดเต็มคือเรามียาเขาไม่มียาถูกป่ะ
ใช่ใช่
ได้คิดไปไหมอันนี้โอเค
คิดไว้คิดไว้ ก็เลยรีมา
แปลว่าคิดเหมือนกันนะครับผมตอนนี้
เที่ยแต่ทางมันรีไม่ได้ดิ
ก็คือ ได้เปรียบเรื่องยานะครับผม
เฮ้ยมันกดรองเท้ามา
แต่ว่าเขากดรองเท้ามาเกมก็เลยใส่ไปเลยครับช็อตนี้แล้วเก็บเต็ม3 stack แต่ว่ารู้ว่าเขาจะกด hunter นะครับเลยยั้งไว้ก่อนครับยังไม่ปาดแล้วมิดหลบไปก่อนนะครับผมช็อตนี้โอ้โหเป็นผมจะปาดก่อนทีนึงแล้วค่อยหลบนะไม่งั้นไม่รู้มันทันหรือเปล่าแต่ว่าทันอยู่นะครับผมโอเคกะไว้แล้วนะครับออกมาปาดก่อนทีนึงแล้วเห่าไปครับผมเพื่อสร้าง damage นะครับช็อตนี้พยายามทำยังไงก็ได้เก็บให้ครบ3 stack แต่ไม่ต้องครบแล้วครับผมนี่มิสเตอร์เกมปาดไปโอ้โหนะครับผมก็เป็นการใช้จุดที่ได้เปรียบนะครับตรงที่เขากดยาไปก่อน fight แรกนะครับจากการ kite ออกมาจะเห็นว่านะครับตามที่ผมอธิบายก็คือเมื่อกี้เป็นการเล่นแบบว่า kite ออกมานะครับด้วยการใช้ E ซึ่งพอเขากดยาไปเนี่ยแล้วไอเกมเนี่ยหนีออกมาได้ก็จะเห็นว่ามันจะทำให้ต่อ fight ต่อไปเมื่อกี้คือเลือดมันเกือบเต็มทั้งคู่แล้วไงมันก็ทำให้เขาไม่มียาแต่ว่าไอตัวของเกมเนี่ยมียานะครับก็เลยจะได้เปรียบตรงเรื่องยาไปครับตรงนี้แล้วก็จะมีอีกช็อตหนึ่งนะครับผมที่เป็นการทำให้ได้เปรียบมากๆเวลาเจอธนูนะครับทุกคนอาจจะไม่สังเกตนะครับมาดูช้าๆกันอีกรอบนะครับคือเมื่อธนูกระโดดเนี่ยปกติเราต้องปามีดตามใช่ไหมแต่ถ้าเขากระโดดอย่างเงี้ยแล้วเราสามารถกด E ตามได้เนี่ยเราจะไม่ต้องเสียมีดนะครับผมซึ่งช็อตนี้เนี่ยจะเห็นว่าเกมเนี่ยสามารถทำได้นะครับก็คือพอเขากระโดดปุ๊บเขากด E ตามเลยเราก็จะเหมือนทำ damage ไปได้ด้วย E แล้วก็ตามธนูไปด้วยนะครับผมซึ่งถ้าใครทำได้เนี่ยถือว่าเป็นจุดที่ทำให้ได้เปรียบธนูมากๆเลยนะครับเพราะว่าไม่ต้องใช้มีดนั่นเองนะครับผมโอ้โหแล้วเจอแล้วครับผม
เหี้ยไม่ใช่วันคูณแต่ว่าแบบคนเยอะจัด
รอบสุดท้ายครับผมของมิสเตอร์เกมครับ ไอ้รอบนี้รอบสุดท้ายละคุณมั่นใจไหมรอบนี้ว่าคุณจะชนะอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายแล้วคุณจะชนะ4รอบติดหรือเปล่า
เออ เออ อย่างน้อยกูก็มียาไว้เล่นมั่นใจมั่นใจมั่นใจต้องมั่นใจเดี๋ยวว่าไม่มั่นใจเราไม่ชนะหรอกเราต้องมั่นใจก่อนถึงจะชนะได้
โอเค มั่น ใจนะครับ ต้องมั่นใจอยู่แล้วใช่ปะ
ได้ยินเสียงเป็นฟอสนะ
เป็นเกตฟอนนะครับผมเป็นอาวุธที่คิดว่าถือว่าก็เก่งประมาณหนึ่งอาจจะไม่
จะเป็นฟอส
meta มากแต่ถือว่าเล่นได้แล้วก็เก่งประมาณหนึ่งนะครับผมซึ่งล่าสุด buff มาก็เกือบจะเป็น meta เนาะ นะครับผม ประปามีดเปิดเข้าไปก่อนนะเพื่อบังคับให้เขาใช้ blink นะครับไม่งั้นเราก็ไม่มีอะไรเข้าถึงตัวแล้วมิสเตอร์เกมครับผมปาดเลยครับช็อตนี้อันนี้ผมไม่รู้นะว่าทำไมแต่คิดว่าอาจจะแบบ trade จนชนะนะครับด้วย skill Q นะครับก็คือเลยปาดไปเลยหรือว่าคิดว่ามันมี2อย่างครับคือเอ้าแล้ว
อุ้ย เหี้ยแล้ว
อันนี้พลาดนะครับผมปาดไม่โดนแต่ไม่เป็นไรนะครับน่าจะยังไหวอยู่หรือเปล่านะครับโอ้แล้วมันเจ็บมากแต่ว่าเฮ้ยโอ้โห น่าจะมั่นใจเกินเมื่อกี้แล้วมีการปาดเบ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วแบบ เอ้ยโอ้โหโอ้โหแล้ว นี่เกือบ
เล่นพลาดนิดนึงคิวไม่โดนคิวเก็บ stack ไม่โดน
เมื่อกี้คือพลาดไปตรง Q ไม่โดนคือที่ปาดก่อนนะโดยที่ไม่3 stack เมื่อกี้เป็นเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าถ้าปาดไปตอนนั้นอ่ะคือเขาหนีอยู่ดียังไงจังหวะที่เขาหนีอ่ะ E เราก็จะเหลือแป๊บเดียวอยู่ดีใช่ป่ะก็เลยแบบ
ใช่ใช่ใช่
ไม่จำเป็นต้องเก็บครบ3 stack มันก็เป็นอีกเทคนิคนึงก็คือแบบถ้าเรามั่นใจว่ามันอารมณ์บัตร Nether คือถ้าเรามั่นใจว่าสุดท้ายแล้วเราเสียบไปก่อนแล้วแบบ cooldown 30วิมาทันก่อน 40% ก็คือก็เสียบไปได้เลยยังไงมันก็มาทันอยู่แล้วคล้ายๆกันนะอันนี้หลักการเดียวกัน
ได้โอเคของเต็มพอดีกับของเต็ม
ประมาณนั้น โอเคครับผมโอ้ก็4รอบตึงๆเลยนะเมื่อกี้แบบมีเสียงนิดนึงด้วยนะปามีดเข้าไปเขากดยาตัวใหญ่สวนทำให้คำนวณพลาดนะปาดไม่ตายดีนะเขา skill หนึ่งไม่โดนเหมือนกันไม่งั้นไปเกิดนะเมื่อกี้โอ้เป็นช็อตเท่ๆแล้วเสียงโหแต่ว่านี่ตั้งแต่เล่นมาปามีดไม่พลาดเลยนะโอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดนะครับผมว่าเป็น
ไอ้เหี้ย
Death Gift อันดับ1ของเซิร์ฟไป bye bye คนดูดิเร็ว
บ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย
เชื่อปะเฮีย
เดี๋ยวมันใช้มาเล่นอะไรก็คงจะมาอีก
โอ้โห ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว Death Gift อันเดียวเนี่ยเดี๋ยวใช้เล่นการละทายเดี๋ยวมีคนขอการละทายกูให้มึงเล่นเพราะกูเล่นมาแล้วไงกูเล่นมาแล้วไงเดี๋ยวมึงเล่นบ้างอะไร
เอาเลยเอา
กูเล่นมาแล้วกูเล่นมาแล้วกูเล่นมาแล้วเดี๋ยวมึงเล่นด้วย
มึงทรมานแล้วให้กูทรมานอีก
Weight do you, the weight of you, of my shoulders. Done with my cigarette, and when all the smoke is clear, I'm brushing away to you, the weight do you, the weight of you. Don't need an old man.